ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเศียรเกล้า ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัย และขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน เจริญพรวันนี้อาตมาจะได้นำธรรมะในหัวข้อที่ชื่อว่าสุกรสอนธรรม นะสอนธรรมในที่นี้ไม่ใช่สอนธรรม ทำอาชีพการงานนะสอนธรรมะ จะเห็นได้ว่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ก็มีคุณธรรม มีปัญญาที่จะสามารถสอนมนุษย์ได้ด้วยเหมือนกัน แต่สุกรนี้ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่สุกรทั่วๆไปแบบปัจจุบันนะ แต่ต้องเป็นสุกร พระโพธิสัตว์แน่นอนนะที่จะมีปัญญาเพียงพอที่จะสามารถกล่าวอรรถกล่าวธรรมสอนธรรมให้กับมนุษย์ได้ นะซึ่งเราก็สามารถจะนำ นะความรู้ต่างๆเนี่ยนำไปประพฤติปฏิบัติได้เช่นเดียวกันโดยที่เราไม่ได้ไปติดที่ตัวบุคคล บางคนไปติดที่ว่าเขาเป็นเด็ก เป็นลูกเนี่ยจะมาสอนแม่เหรออะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นปกตินะของคนโยมนั่งไม่ต้องพนมมือก็ได้นะ อาตมาจะเริ่มแสดงธรรมก็นั่งสบายๆเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราไม่ได้ไปติดยึดที่ตัวบุคคล แต่เราใส่ใจถึงอรรถถึงธรรมถึงประโยชน์ที่เราจะได้รับจากคำกล่าวหรือคำตักเตือนของใครบางคนเนี่ยประโยชน์ก็จะขึ้นกับบุคคลนั้นอันถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากก็ตาม ซึ่งในธรรมะในวันนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสพูดถึงพระภิกษุรูปหนึ่ง ว่า เวลาท่านบวชมาแล้วเนี่ยท่านมีความหวาดกลัว เป็นเรื่องปกตินะ จะต้องมีความหวาดกลัวหรือติดข้องพฤติกรรมตอนที่เป็นโยมบางอย่าง บางคนหนักในเรื่องกินใช่ไหมอยากจะกินตอนไหนก็กินพอมาบวชเป็นพระมันทำไม่ได้แล้วอึดอัด ก็จะทรมาน บางคนกลัวผีไม่เคยอยู่คนเดียวนะ ยิ่งเฉพาะในเมืองอาตมานะบวชครั้งแรกจำได้เลย อยู่แต่ในเมืองแล้วก็อยู่ใกล้ถนน เวลาไปอยู่ในป่าเนี่ยโอ้โหมันเงียบแบบเงียบกริบแล้วก็หูอื้อไปเลยเงียบจนเราได้ยินเสียงมันดังวี แล้วตัวอะไรมันร้องแล้วก็กลัวไปหมด นกบางตัวมันร้องเหมือนเด็กอะ อาตมาก็นึกว่าเด็กหรือผู้หญิงใครมาร้องกลางคืนนอนไม่ได้เลยกลัวไปหมด พระก็บอกอ๋อเป็นนก ให้ลองออกไปดูโอ้อาตมาจะไปกล้าเลยออกกลางคืนมืดๆเขาบอกให้ลองส่องไฟดูเราจะได้รู้ไปเลยไงว่ามันเป็นสัตว์อะไรต่อไปเราจะได้ไม่ต้องคิดมาก มันก็เป็นอุบายอย่างหนึ่งนะคือมันงั้นมันก็คิดปรุงแต่งไปเลยว่าตัวอะไรว่ามันร้องอยู่ข้างกุฏิ แล้วก็เสียงน่ากลัวโหยหวนมากนี่แหละเรื่องนี้ก็คือ เกิดจากเรื่องนี้ว่าพระภิกษุท่านหนึ่งเพิ่งบวชในศาสนา กลัวต่อความตายเสียงอะไรมาก็ตกใจวิ่งพล่านเลยอยู่คนเดียวไม่ได้เหมือนสามเณรนะเณรกำปั้นเนี่ย เอ่ยชื่อเณรนิดนึงตอนนั้นก็กลัวกลัวผีนะไปไหนไม่ได้ขนาดกลางวันแสกๆจะไปหากุฏิอาตมายังกลัวเลยเนี่ย ให้ไปด้วยกันบอกไม่ได้กลัวผี เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็มีความกลัวความติดข้องที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็ตกไปถึงหูของพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคก็เลยใช้ เหตุการณ์นี้แหละ เป็นเรื่องที่จะได้กล่าวธรรมให้กับภิกษุทั้งหลายฟังว่าไม่ใช่ในบัดนี้เท่านั้นที่ภิกษุรูปนี้หวาดกลัว แม้ครั้งอดีตเนี่ยเขาก็กลัวเหมือนกันกลัวลนลานเหมือนกันแต่ก็ด้วยเพราะอาศัยเราเนี่ยแหละช่วยเหลือ นะจึงรอดพ้นจากมรณะภัยได้ พระองค์ก็จึงตรัสเรื่องอดีตในนิทานเรื่องในอดีตให้ฟังว่าครั้งนั้นเนี่ยพระผู้มีพระภาคเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ในกำเนิดชาติเป็นสุกร นะชื่อมหาตุนทิละ มีน้องชายชื่อว่าจุลตุนทิละ นะตอนนี้ พี่น้อง สองพระโพธิสัตว์กับน้องเนี่ย ก็อยู่ในป่านะยังไม่ได้มีเจ้าของนะก็อยู่กับแม่ซึ่งเป็นแม่สุกรแต่มีวันหนึ่งเนี่ยแม่สุกรก็เกิดมรณกลัวความตาย นะเพราะว่า มีชาวบ้านเนี่ยกำลัง เก็บฝ้ายอยู่นะได้เดินแล้วก็เอาไม้เท้าเนี่ย ยันเข้าไปในดิน ทำให้แม่สุกรตกใจ สุกรก็เป็นสัตว์ที่มันหวาดกลัวอยู่แล้วนะนี่หน่อยมันก็จะอีอีอีแล้วก็วิ่งหนี เพราะฉะนั้นแม่สุกรเนี่ยก็กลัวต่อความตายก็ทิ้งลูกทั้งสองตัวเอาไว้อยู่ในบริเวณกอไผ่ เนี่ยก็เป็นเหตุให้ <coughs> ในขณะนั้น นะไอ้เจ้า สองพี่น้องเนี่ย ก็ถูก เดี๋ยวนะ อ๋อในขณะนั้นหญิงชราคนหนึ่งอยู่ในบริเวณนั้นก็ดีพระโพธิสัตว์เนี่ยยังตัวเล็กอยู่นะพร้อมกับน้องชาย หญิงชราคนนั้นเนี่ยสงสารก็เห็นสุกรทั้งคู่เนี่ยเปรียบเหมือนลูกของตนเลย ก็จึงนำกลับไปเลี้ยง นะเลี้ยงเหมือนลูกเลยทุกอย่างเลยนะหญิงชรานี้ก็มีใจผูกพันรักและก็เอ็นดูในสุกรคือพระโพธิสัตว์พร้อมกับน้องชายของพระโพธิสัตว์ เนี่ย แต่พอเมื่อหญิงชราเนี้ยเลี้ยงสุกรนั้นจนอ้วนพีปกติสุกรก็เป็นอาหารของมนุษย์นะ โดยปกติส่วนใหญ่ ก็จึงถูกทาบทามจากคนในบริเวณนั่นแหละว่าให้ขายเถอะ นะขายมาเป็นแล้วเดี๋ยวเราจะให้เงินกับหญิงชรา ถ้าเป็นเราเราจะให้ไหมล่ะถ้าเกิดเรารักแบบลูกแล้วอะไม่ให้หรอกนะถึงแม้ว่า จะมีเงินมากเท่าไหร่นะ ในเมื่อใจมันปักลงไปถึงความเป็นลูกแล้วเนี่ยดุจดังลูกตนเองก็ไม่ยอมที่จะขายสุกร นะเพื่อเงิน แต่ทีนี้นี่วันหนึ่ง นักเลงเมาสุราเนี่ยกินเหล้าอยู่ เวลาเมาใจมันก็ ฮึกเหิมใช่ไหมอยากจะกินนู่นกินนี่ เลี้ยงเป็ดก็ฆ่าเป็ดอยู่ในเล้าของตนเองนั่นแหละนะ ทีนี้นักเลงสุราเนี่ย เมาได้ที่ก็นึกถึงสุกรที่หญิงชราเนี่ยเลี้ยงว่าเอาละเดี๋ยววันนี้แหละเรามีหวังจะได้กินเนื้อสุกร ก็เลย ไปทาบทามหญิงชรานี้ด้วยเงินจำนวนหนึ่งทีเดียวนะ ว่า ยายนะ ขายสุกรนี้ให้เราเถอะนะ ด้วยเงินจำนวนเท่านี้แล้ว ขอให้ยายเนี่ยถือเงินนี้ไปยายก็บอกไม่ได้ เรารักเป็นลูกก็เพิ่มเงินขึ้นไปอีก ยายก็ไม่ยอมทำยังไงก็ไม่ยอม นักเลงสุราก็เลยคิดว่า อ้าว เดี๋ยวเรามอมเหล้า <laughs> มอมเหล้านะ ก็หลอกให้หญิงชราเนี่ยค่อยๆดื่มอ้าวแก้กระหาย นะไม่ได้ชวนโดยตรงนะแต่ในที่นี้ท่านก็ไม่ได้อธิบายวิธีการหรอกแต่มันมีวิธีแหละที่ทำให้หญิงชราเนี่ยเผลอ นะได้ดื่มเหล้านั้นไปนิดๆตอนแรกก็ไม่ค่อยเป็นอะไร ดื่มไปดื่มมาเริ่มเมาสิ ควบคุมสติไม่ค่อยได้แล้วอะไรที่เคยรักมันก็ เปลี่ยนสภาพไป ก็ถูกทาบทามอีกครั้งหนึ่ง ด้วยนักเลงสุรานั่นแหละว่าเอายาย เจ้าท่านน่ะจะเลี้ยงสุกรนี้ไปทำไมนะ แก่ก็แก่แล้วเนี่ย เอาขายให้เราสักตัวหนึ่งก็ยังดี นะหญิงชรานั้นก็เลย ยอมตัดใจว่าพระโพธิสัตว์หมูพระโพธิสัตว์คนโตเนี่ยเราไม่ขายนะ เราขายแต่เจ้าคนตัวน้อง อ่ะได้ถ้างั้นรับเงินมานะแต่ทีนี้ การที่จะเรียกหมูมาได้มันต้องมีอาหารนะหญิงชราก็เลยนำอาหารมาแล้วก็ใส่เต็มรางเลยคือมันผิดปกติวิสัย แล้วก็เรียกสุกรผู้เป็นผู้น้องว่า จุลตุนทีละมากินข้าวเร็วลูก ไปเรียก คนเล็กก่อนไปเรียกปกติเนี่ย ยาย จะต้องเรียกพระโพธิสัตว์ก่อนผู้เป็นผู้พี่เป็นปกติแต่วันนี้มาแปลก มาเรียกแต่น้องชาย พอเจ้า จุลตุนทีละได้ยินเท่านี้ก็รู้สึกแปลกใจแล้วว่า วันนี้ทำไมมันแปลกอย่างนี้ทำไมมาเรียก เราก่อนทั้งที่เราเป็นน้อง ก็จึงมองออกไปที่ข้างนอกก็เห็น ทำไมล่ะไอ้นักเลงสุรากำลังถือบ่วงอยู่ เตรียมแล้วนะเตรียมที่จะจับตัวเองแล้วตนเองเห็นเท่านั้นนะก็กลัว ไม่กล้าไป นะ ทีนี้พระโพธิสัตว์เห็นอาการของน้องชายของตนเนี่ยก็รู้แล้วว่า แล้วก็ได้ยินเสียงเรียกเนี่ยก็รู้แล้วว่าวันนี้ไม่ปกติ ต้องมีมรณะภัยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเราทั้งสองคนแน่ๆโดยเฉพาะผู้เป็นผู้น้องชายก็เลยให้น้องชายเนี่ยว่า เจ้าจงออกไปดูแล้วกันนะแล้วก็ค่อยกลับมาบอก พอน้องชายออกไปดูก็เห็นนั่นแหละ นะ นักเลงสุรากำลังถือบ่วงจับตัวเองอยู่ก็วิ่งเข้ามาลนลานวิ่งไม่เป็นท่าเลยนะแล้วก็ตัวสั่นงันงกเลย แล้วก็เล่าเรื่องเหตุการณ์นี้เนี่ยให้กับพระโพธิสัตว์ฟัง มหา ตุนทิละเนี่ย ได้ยินเสียงแล้วก็รู้เลยว่าตลอดเวลาเท่านี้เนี่ยแม่เราไม่เคยเรียกจุลตุนทิละ มีแต่จะเรียกเราก่อนฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องเกิดภัยพิบัติแน่นอนเลย นะ แล้วก็ได้ทราบ เรื่องทั้งหมดจากน้องชายของตน นะพระโพธิสัตว์ เพื่อที่จะต้องการปลอบและก็แสดงธรรม จึงได้กล่าวคาถาว่าเจ้าสะดุ้งเจ้าหัวหมุนไปทำไมพูดกับน้องของตนเองนะ พระโพธิสัตว์กล่าวว่าเจ้าเนี่ยจะสะดุ้งไปทำไมเจ้าจะตัวหมุนหัวหมุนไปทำไม เจ้าประสงค์จะหนีหนี นะเจ้าประสงค์จะหลีกหนีไป เจ้าไม่มีผู้ที่จะต้านทานแล้วเจ้าจะไปไหน น้องตุนทิละ เจ้าจงเป็นผู้ที่ขวนขวายแต่น้อย กินไปเถิดนะขอให้กินอาหารในรางไปเถิด พวกเราถูกขุนเพื่อที่ต้องการเป็นเนื้ออยู่แล้ว เจ้าจงลงสู่ห้วงน้ำที่ไม่มีโคลนตม อันนี้คาถาสำคัญนะคาถาสำคัญเลย เจ้าจงลงสู่ห้วงน้ำที่ไม่มีโคลนตม ชำระล้างเหงื่อไคลทั้งหมด แล้วถือเอาเครื่องลูบไล้ใหม่ ซึ่งแต่ไหนแต่ไรมามีกลิ่นหอมไม่ขาดสาย นะไม่ได้เป็นคำพูดที่พูดไปตรงไปตรงมาถึงเนื้อหาแต่แฝงถึงธรรมะโดยการเทียบเคียงอุปมาอุปไมย นะอันนี้คือพระโพธิสัตว์กล่าวธรรมแล้วนะ ซึ่ง คำขยายนะ บอกว่าเมื่อมหาตุนทิละมหาสัตว์ ได้ลำลึกถึงบารมีทั้ง10แล้วทำเมตตาบารมีให้เป็นปุเรจาริกเป็นไปออกหน้าคือมีเมตตาในบุคคลทั้งหลายแม้แต่ผู้ที่จะมาฆ่าน้องชายของตนนะก็มีเมตตาคือมีเมตตาเป็นไปออกหน้า เพราะฉะนั้นคาถาที่กล่าวออกไปเนี่ย จึงดังออกไปทั่วพระนครพาราณสีถึง12โยชน์ คำกล่าวที่พูดถึงเจ้าจงลงสู่ห้วงน้ำที่ไม่มีโคลนตมเนี่ย ก่อนที่จะกล่าวเนี่ยเต็มไปด้วยความเมตตาความปรารถนาดีในสัตว์ทั้งหลายว่าอย่าให้เขาประสบภัย เพราะฉะนั้น พระโพธิสัตว์เนี่ย ระลึกถึงบารมีเนี่ยและกล่าวคาถานี้ออกไปเนี่ยเสียงนี้มันจึงได้ดังไกลกังวานไปถึง12โยชน์คนทั้งหลายในพระนครพาราณสีเนี่ยได้ยินทั้งหมด นะตั้งแต่พระราชาไปจนถึงอุปราช ก็จึงเดินมาตามเสียงว่าเอ๊ะใครกล่าวธรรมะนี้ ก็มาถึงที่พระโพธิสัตว์เนี่ยกำลังกล่าวธรรมอยู่ก็เป็นบ้านของคุณยายนี่แหละ เพราะฉะนั้นทุกคนนะไม่ใช่ว่าราชบุรุษนั้น ทุกคนเนี่ยก็จึง มายังในสถานที่นั้นส่วนนักเลงสุราเนี่ย ก็หยุดทิ้งบ่วง นะไม่มีความคิดที่จะฆ่าแล้วเพราะธรรมะนั้นมัน เต็มไปด้วยความปรารถนาดี ขนาดคนที่กำลังจะเป็นโจรนะกำลังฆ่าก็ยอมที่จะทิ้งบ่วง เพราะอยากจะรู้ถึงอรรถถึงธรรม ที่พระโพธิสัตว์เนี่ยได้กล่าวฝ่ายหญิงชรานั้นคุณยายทำไมหายเมาเป็นปิดทิ้ง ใครที่คือกำลังคิดทำชั่วอยู่ส่างจากความชั่วทันทีนะ พร้อมที่จะรับฟังพระสัทธรรมเพราะฉะนั้นเมื่อ เป็นโอกาสที่สัปปายะแล้วพระโพธิสัตว์เนี่ย จึง นะได้กล่าว คาถาเนี่ยในท่ามกลางมหาชน จุลตุนทิละได้ยินคำนั้นแล้วคิดว่าพี่ชายของเราเนี่ยพูดอย่างนี้ ตระกูลของเราเนี่ยไม่มีการลงสระโบคาลินีอาบน้ำเราเป็นหมูนะ เราจะไปอาบน้ำอะไรมีแต่จะทำให้ตัวมันสกปรกด้วย อุจจาระปัสสาวะใช่ไหม ด้วยโคลน เป็นเรื่องที่แปลกน้องชายก็เลยสงสัย แล้วก็ไม่มีการอาบชำระเหงื่อไคลออกจากสรีระแต่อย่างใดหมูไม่เคยอาบน้ำนะเราไม่เคยอาบน้ำเราไม่มีการเอาเครื่องลูบไล้เก่าออกแล้วจะเอาเครื่องลูบไล้ใหม่มีกลิ่นหอมฟุ้งจากที่ไหนมา พี่ชายของเราพูดอย่างเงี้ยปรารถนาอะไร นะจึงได้ถามกับพี่ชายว่า ห้วงน้ำอะไรหนอไม่มีโคลนตม อะไรหนอเรียกว่าเหงื่อใคร อะไรเรียกว่าเครื่องลูบไล้ใหม่ กลิ่นอะไรไม่ขาดหายมาแต่ไหนแต่ไร อันนี้น้องชายถามพระโพธิสัตว์ เมื่อสบโอกาสนั้นแล้วพระโพธิสัตว์จึงบรรลือสีหนาทด้วยพุทธลีลานะกล่าวเป็นคาถาว่าตอบไปว่าอันนี้ประชาชนก็ฟังทั้งหมดเลยนะ ห้วงน้ำคือพระธรรมไม่มีโคลนตม บาปเรียกว่าเหงื่อใคร และศีลเรียกว่าเครื่องลูบไล้ใหม่ แต่ไหนแต่ไรมากลิ่นของศีลนั้นไม่เคยขาดหายไป เหล่าชนผู้ฆ่าสัตว์กินเป็นปกติย่อมเพลิดเพลินใจส่วนสัตว์ผู้รักษาชีวิตย่อมไม่เพลิดเพลินใจ เมื่อวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงแล้ว เหล่าสัตว์ผู้ลื่นเริงเช่นเราเท่านั้นจึงยอมจะสละชีพได้ อันนี้เป็นคาถาที่จำเป็นจะต้องอาศัยอรรถกถานะอธิบายขยายความต่อไปอีก เนี่ยซึ่งในที่นี้เนี่ย พระโพธิสัตว์จึงกล่าวกับน้อง ชายของตนว่าน้องจุลตุนทิละ เราเรียกสะคือพระนิพพาน เนี่ยสะนะ ห้วงน้ำก็คือสะเนี่ย คือพระธรรมในที่นี้พระโพธิสัตว์กล่าวหมายถึงกุศลธรรมทั้งหลายโดยยิ่งที่สุดคือหมายถึงพระนิพพาน นะไม่ว่าจะเป็นศีลสมาธิหรือปัญญาที่สุดแล้วหมายถึงพระนิพพานพระนิพพานนี่แหละพระองค์เปรียบเหมือนห้วงน้ำที่ไม่มีโคลนตม นะโคลนตมเนี่ยหมายถึงอะไรล่ะ ก็หมายถึงบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย นะว่าพระนิพพานแน่นอนไม่เป็นอารมณ์ของกิเลสใดๆทั้งสิ้น นะ เมื่อบุคคลกระทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์แล้วพระนิพพานนั้นอาจจะมีอานุภาพมากทำให้ปัญญานั้นนะสามารถไถ่ถอนกิเลสได้ ตามสมควรแก่มรรคนั้นๆคือตัดเหตุปัจจัยแห่งอกุศล ที่จะเกิดขึ้นเช่นมรรคแรกโสดาปัตติมรรคก็จะตัดเหตุแห่งผู้ที่จะ ทำให้เกิดมิจฉาทิฏฐิเพราะฉะนั้น สภาพปรุงแต่งที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น กับบุคคลผู้กระทำพระนิพพานให้ประจักษ์เป็นครั้งแรก เพราะทำไมประจักษ์แล้วว่ารูปนามทั้งหลายเนี่ย ทำไม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นเพียงแต่สภาวะธรรมเมื่อประจักษ์แน่นอนแล้วเพราะฉะนั้นความเห็นผิดในรูปนามขันธ์ห้าว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลจะไม่เกิดขึ้นอีกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่าห้วงน้ำนั่นแหละหมายถึงพระนิพพานปราศจากเปลือกตม คือ กิเลสทั้งหลาย นะ และ น้องจุนทิละบัณฑิตในสมัยก่อนทั้งหลายท่านเรียกว่าบาปนั้นว่าเป็นเหงื่อไคล แน่นอนนะกิเลสทั้งหลายเนี่ยเปรียบเหมือนเหงื่อไคลที่สร้างความทรมานให้กับร่างกายเวลาโยมมีเหงื่อไคลโยมนอนหลับไหวไหม ไม่ไหวมันต้องไปอาบน้ำยกเว้นสามเณรบางท่านนะสามารถได้ <laughs> หรือใครบางคนนั่นแหละที่มีความ คิดในทางที่ไม่ค่อยถูกกันนะเข้าใจว่าไม่อาบน้ำนี่แหละเป็นการบำเพ็ญบารมีบางอย่าง อยู่กับเหงื่อไคล นะเพราะฉะนั้นบางคนเขามีความอดทนสูงนะแต่ถามว่าเกิดทุกขเวทนาไหมเกิด ยังไงก็เกิดความทรมานแต่เขา เข้าใจว่าสิ่งนั้นมันเป็นเครื่องที่จะทำให้พ้นทุกข์ด้วยการทน แต่ไม่ได้ไปแก้ทุกข์ เพราะฉะนั้นมันใส่ใจเอาไว้ไม่ถูกเพราะฉะนั้น บาปจึงเปรียบเหมือนเหงื่อไคลที่สร้าง ความเปื้อนให้กับสรีระ สร้างความไม่ผาสุกให้กับสรีระของบุคคลนั้น อกุศลก็เหมือนกันสร้างความหม่นหมองให้กับจิตใจ นะด้วยโทสะบ้าง ด้วยความโลภบ้างด้วยความหลงไม่เห็นตามความเป็นจริงบ้าง เพราะฉะนั้น บาปนั่นแหละท่านเรียกว่าเหงื่อไคล และยังกล่าวต่อไปอีกว่า นะ น้องจุนทิละ คนผู้ที่ไม่มีความรู้ทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อทำปาณาติบาตจะเพลิดเพลินคือพอใจว่าพวกเราเนี่ยจะกินเนื้ออร่อยบ้างจะให้ลูกเมียกินบ้างคือไม่รู้โทษของปาณาติบาตเป็นต้นนี้ว่าปาณาติบาต ที่ประพฤติจนชินอบรมไว้ให้มากแล้วจะเป็นไปเพื่อให้เกิดในนรกจะเป็นไปเพื่อให้เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น จะเป็นไปเพื่อให้เกิดในเปติวิสัยวิบากของปาณาติบาตที่เบากว่าวิบากทั้งหมดจะเป็นไปเพื่อให้ผู้ที่เกิดเป็นมนุษย์นั้นมีอายุน้อยดังนี้เมื่อที่ไม่รู้ก็จะเป็นผู้ที่สำคัญบาปนั้นว่าเป็นเหมือนน้ำผึ้ง น้ำผึ้งอาบยาพิษนะโยมเคยได้ยินไหม เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงก็เข้าใจว่า ไอ้หมูเนี่ยมันเกิดมาหรือสัตว์ทั้งหลายเป็ดหูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยเราฆ่าได้ นะฆ่ามาเป็นอาหาร นะมันไม่บาปแล้วก็ทำจนเป็นความเคยชิน พอเคยชินก็ไปบอกลูกหลานว่าฆ่าไม่บาปเพราะฉะนั้นสังคมนั้น ทั้งประเทศหรือหมู่บ้านนั้นหรือในชุมชนนั้นก็จะเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติและเป็นเรื่องที่ถูกทำถูกวินัย ปาณาติบาตไม่ได้เป็นเรื่องเป็นบาปอกุศล เพราะมันถูกสั่งสมเป็นพฤติกรรมถูกบอกต่อๆกันมาจนเป็นความเคยชินจนเป็นเรื่องปกติ จนตราบเท่าที่เขายังไม่ได้รับผลหรือไม่ได้รู้ถึงอานิสงส์ ของบาปอกุศลกรรมนั้นเขาก็ยังคงทำอยู่เหมือนกับเราแหละ นะถึงแม้บางทีเรารู้เราก็เผลอตบยุงใช่ไหม เผลอบี้มดบ้างเพราะมันมาทำให้เราเจ็บบ้าง ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี เนี่ยแต่อย่างน้อยเราฟังธรรมเราก็ทำให้เรามนสิการใหม่ได้นะถึงแม้จะเผลอทำไปบ้างด้วยตั้งใจไม่ตั้งใจบ้างมันก็ไม่ได้ทำด้วยเต็มกำลัง เหมือนกับบุคคลผู้ เข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเลยว่าปาณาติบาตมันไม่มีผลชั่ว แต่เมื่อบุคคลใดแล้วรู้ว่า บาปอกุศลกรรมแม้เล็กๆน้อยๆมันก็ย่อมให้ผลได้นะบุคคลนั้นก็จะละคายจากบาปอกุศล เมื่อตั้งใจเอาไว้ดีแล้วตอนนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีศีลก็คือไม่มีความปรารถนาที่จะเบียดเบียนบุคคลอื่น เรารักชีวิตอย่างไร สัตว์อื่นนั้นเขาก็รักชีวิตของตนเช่นนั้นเหมือนกันไม่มีใครอยากถูกฆ่ามาเพื่อเป็นอาหารใช่ไหม <laughs> นะถึงแม้ว่ามียักษ์มาบอกเราไอ้มาเป็นอาหารให้เราหน่อย เราอยากจะยอมสละชีวิตไหมล่ะ ไม่คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่ใช่พระโพธิสัตว์ผู้ที่บำเพ็ญบารมีมาที่ยอมสละชีวิต นะเพื่อที่จะให้ชีวิตเป็นทานได้อย่างเราก็ต้องกลัวแล้ววิ่งหนีแล้ว นะเพราะฉะนั้นพระองค์ก็จึงตรัสพูดถึงศีล นะว่า ศีลนี่แหละนะจะเป็น เครื่องลูบไล้ใหม่ นะ และยังกล่าวพระโพธิสัตว์ยังกล่าวกับน้องอีกว่าจุนทิระนะเธออย่าเศร้าโศกอย่าร้องไห้ขึ้นชื่อว่าความตายไม่ใช่เฉพาะมีแต่เธอเท่านั้น แม้สัตว์ที่เหลือทั้งหลายก็มีความตายด้วยกันทั้งสิ้น สัตว์ผู้ที่ไม่มีคุณมีศีลเป็นต้น อันเป็นอยู่ในภายในตนเนี่ยย่อมจะกลัวตายเป็นเรื่องปกติ แต่พวกเราผู้ที่จะสมบูรณ์ด้วยศีลและอาจาระคือข้อประพฤติปฏิบัติเป็นผู้ที่มีบุญ เพราะฉะนั้นสัตว์เช่นเราเนี่ยคือพระโพธิสัตว์เนี่ย จะยินดีสละชีวิตได้เลยทีเดียว นี่พูดถึงเปรียบเทียบถึงตนนะแล้วก็เปรียบเทียบถึงสัตว์บุคคลอื่นว่าเจ้าอย่ากลัวตายไปเลยนะ ใครๆก็กลัวตายเหมือนเจ้านั่นแหละเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้ที่ยังไม่มีศีลเป็นเครื่อง ยึดเหนี่ยวเอาไว้ในใจหรือยังไม่มีกำลังของจิตใจเหมือนกับเช่นเรานะผู้ปรารถนาพุทธภูมินะที่จะยอมสละชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะที่พระผู้มีพระภาคไม่ใช่ที่พระโพธิสัตว์ได้กล่าวขยายไปนะว่า นิพพานเปรียบเหมือนห้วงน้ำโคลนตมก็เปรียบเหมือนบาปอกุศลทั้งหลาย บาปทั้งหลายก็เปรียบเหมือนเหงื่อไคล นะเครื่องลูบไล้ใหม่เนี่ยก็หมายถึงศีลและศีลนั่นแหละ ย่อมทำให้ทำไมฟุ้งขจรกระจายไปทั่วทิศใครรับรู้นะถึงกลิ่นหอมของศีลนะก็ย่อมทำไม อยากจะให้บุคคลทั้งหลายนะอยากจะเข้าไปหาเหมือนเราตามกลิ่นนะ กลิ่นตรงนี้กลิ่นอะไรมันลอยมาหอมๆอย่างเช่นกลิ่นอาหารจากสำนักเนี่ย ลอยมาแต่เช้าเลยนะอยากจะเดินเข้าไปดูนะว่าโยมสำนักทำอะไรนะ <laughs> กลิ่นมันลอยมาแต่ศีลเนี่ยมันฟุ้งกระจายไปทั่ว มันเรียกใครมาล่ะ เรียกบุคคลผู้ที่มีศีลนั่นแหละเข้าหาเพราะฉะนั้นเราปรารถนาคบกัลยาณมิตรเราต้องกระทำตนเองให้มีศีลก่อนเพราะฉะนั้นศีลเรานั่นแหละจะฟุ้งกระจรกระจายไป เป็นเครื่องประกาศไปว่าเราเนี่ยมีศีลเพราะฉะนั้นเราก็จะได้กัลยาณมิตรนั่นแหละ เป็นผู้ที่คบหาอยู่เพราะฉะนั้น การประกาศพระสัทธรรมของพระโพธิสัตว์เนี่ย จึงทำให้พระราชาเนี่ยสถาปนา หมูทั้งสองตัวเนี่ยเป็นราชบุตรโอ้โหนะ นี่ให้สัตว์เดรัจฉานแต่เป็นพระโพธิสัตว์พร้อมกับน้องชายของตนเนี่ยมาเป็นลูกของพระราชาเลยเลี้ยงดูอย่างดีจนกระทั่งพระราชาเนี่ยสวรรคต พระโพธิสัตว์ก็ให้บุคคลทั้งหลายเนี่ย จารึกคัมภีร์วินิจฉัยคดีนี่คือความสามารถพิเศษอีกต่างหากเนี่ย คือสามารถ สอนอรรถสอนธรรมแล้วก็พิจารณาคดีต่างๆที่เกิดขึ้น ในหมู่ชนนั้นแล้วก็ให้บันทึกเป็นคัมภีร์เอาไว้ตัดสินคดีความ หลังจากนั้นเนี่ย หมูทั้งสองตัวนั้นก็เข้าไปในป่า นะ บุคคลทั้งหลายจึงได้พากันร้องไห้และคร่ำครวญอยู่นั่นเองแต่โอวาทของพระโพธิสัตว์ในครั้งนั้น ได้อยู่ไปจนถึง 60,000 ปี นี่แหละคืออานิสงส์แล้วก็ความเป็นผู้ที่มีเมตตามีความกรุณาในสัตว์ทั้งหลาย ไม่ได้ไปตัวเปล่าแต่ทิ้งธรรมะเอาไว้ให้บุคคลทั้งหลายเนี่ยได้ประพฤติปฏิบัติจนถึงปัจจุบันที่พระผู้มีพระภาคเนี่ยตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทิ้ง อรรถทิ้งธรรมทิ้งธรรมะเอาไว้เนี่ยให้ชนรุ่นหลังเนี่ยได้ประพฤติเจริญรอยตามสมควรแก่บุคคลผู้ประพฤติ นะเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเมื่อจบพระธรรมเทศนาจึงประชุมชาดกไว้ว่าพระราชาในครั้งนั้นได้แก่พระอานนท์ในบัดนี้ จุลตุนทิละผู้เป็นน้องได้แก่ภิกษุผู้กลัวตาย บริษัทได้แก่พุทธบริษัทส่วนมหา ตุลละ ตุนทิละเนี่ยคือเราตถาคตชนี้แหละ นะเพราะฉะนั้นธรรมะในหัวข้อที่ชื่อว่า สุกรสอนธรรมนะ ก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ นะต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดีและขออุทิศบุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจึงเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญ สามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์ และไปถึงฝั่งกล่าวคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร ต่อไปให้โยมได้ตั้งใจอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขัน เทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุ